เขาว่ากันว่าสายน้ำไม่มีวันไหลย้อนกลับฉันใด
กาลเวลาก็ไม่มีทางเดินย้อนกลับฉันนั้น
อยากจะสืบหาต้นตอจริงๆที่เขาว่าเขาว่ากันว่าเนี่ยเขาน่ะคือใคร ใครเขาเป็นคนประพันธ์เป็นคนแต่งสุภาษิตคำพังเพยไทยอันนี้ไม่ใช่อะไรอีแม่อยากจะเดินไปบอกว่าเออมันจริงอย่างที่คุณเขาว่าจริงๆด้วยตอนเด็กๆตอนช่วงวัยรุ่นเคยได้ยินมานานแล้วแหละแต่คือมันไม่รู้ซึ้งถึงก้นบึ้งของหัวใจไงว่ามันแปลว่าอะไรกันก็ฟังก็ท่องจำเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเข้าหูขวาทะลุหูซ้ายอยู่นั่นแหละก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทำหน้าที่ของเราไปในแต่ละวันให้มันผ่านผ่านไปนั่นแหละเชื่อปะแม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องทำทุกวันให้มันเต็มที่ให้มันรู้สึกว่าถ้าไม่มีพรุ่งนี้แม่จะไม่เสียดายเลยไม่เคยคิดแบบนั้นเลยแต่มันเพิ่งจะมีช่วงหักเหตอนนี้แหละตอนช่วงที่ลูกกำลังโตอะรู้สึกว่าเขาโตเร็วมากเวลาผ่านไปจนน่าใจหายความรู้สึกอีแม่ตอนนี้คือเหมือนแม่เพิ่งคลอดหนูออกมาเมื่อวานเองนะลูกแต่ดูตอนนี้สิหนูมานั่งป้อนโยเกิร์ตแม่ได้แล้วไม่รู้ว่าแม่แม่คนอื่นเป็นไงมั่งแต่หัวอกแม่คนนี้อีกใจหนึ่งก็อยากจะหยุดนางไว้ตรงนี้ไม่อยากให้เวลามันผ่านไปเลยแต่อีกใจหนึ่งก็แอบตื่นเต้นเล็กๆที่จะได้เฝ้ามองพัฒนาการของลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเต้นที่จะได้พาลูกออกไปทำกิจกรรมตามช่วงวัยของนางแม่นั่ง
ไม่ แน่ ความ ไม่ ตื่น อิม
plan หนึ่งสองสามสี่เอาจริงแค่คิดอีแม่ก็สนุกแล้วให้เขาได้ลองทำหลายๆอย่างชอบไม่ชอบก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไรวันนี้อีแม่นั่งคิดเดี๋ยวซ้ายทีเดี๋ยวขวาทีอย่างกับไบโพล่าบอกเลยถึงได้บอกไงว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดอ่ะเขาอีกแล้วเขาใครวะเนี่ยเออแต่ก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วกันเพราะว่ามันก็จริงอีกแหละเพราะถึงแม้ว่าเราอาจจะอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้มากแค่ไหนแต่ก็ไม่มีใครสามารถทำได้อยู่ดีไม่ว่าจะเป็นเวลาแห่งความสุขหรือเวลาแห่งความทุกข์ก็ตามเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปและมันก็จะเป็นเช่นนี้เสมอนะลูกแม่อยากให้โรเบโตได้กลับมาฟังคลิปนี้จังแม่อยากสอนลูกว่าจงมีสติกับการใช้ชีวิตในทุกขณะนะลูกแม้ว่าในบางครั้งลูกอาจจะเจอเรื่องแย่ๆหรือคนแย่ๆที่เข้ามาในชีวิตยิ่งถ้าคนพวกนั้นทำพฤติกรรมแย่ๆให้ลูกต้องเดือดร้อนอาจจะโกรธเขาหรืออาจจะเกลียดเขาไม่เป็นไรนะลูกมันคือเรื่องธรรมชาติของมนุษย์แต่แม่อยากจะบอกหนูว่าเวลามันเดินไปเรื่อยๆนะลูกหนูจงอย่าได้เสียเวลาอันมีค่าในชีวิตของหนูให้กับคนที่ไม่สมควรได้รับมันและจงจำไว้เสมอว่าอะไรที่หนูไม่ชอบก็อย่าไปทำกับใครเขาจงท่องจำไว้ขึ้นใจว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะลูกนะและก็เหมือนกันกับช่วงเวลาแห่งความสุขที่ลูกมีถ้าลูกได้เจอคนที่ดีคนที่หวังดีแล้วก็มีน้ำใจกับลูกต้อง
อยาก ทุก เขา ดี แม่ ลูก ถึง เล็ก หนู นะ ถ้า หนู
appreciate เขาและก็ทำดีกับเขานะลูกนะใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่าเพราะเวลามันก็เดินของมันไปเรื่อยๆนั่นแหละไม่ว่าคำพูดหรือการกระทำที่หนูได้พูดได้ทำมันไปแล้วหนูก็ย้อนเวลากลับไปเอาคืนมาไม่ได้แล้วนะลูกนะไม่ว่าหนูจะรวยล้นฟ้าแค่ไหน
ค่ะ และ ยังไง เออ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แม่อยากบอกลูกไว้
ถ้าใครบอกว่าการกระทำสำคัญมากกว่าคำพูดมันไม่ได้หมายความว่าคำพูดมันไม่สำคัญนะแม่ว่าทั้งสองอย่างนี้สำคัญพอๆกันเลยนะลูกนะเพราะในบางทีคำพูดของเราเนี่ยแหละอาจจะทำให้เป็นวัน ดีๆของใครบางคน หรืออาจจะทำให้วันนั้นเป็นวันแย่ๆของใครบางคนเลยก็ได้และแม่เนี่ยแหละก็เป็นหนึ่งในใครบางคนที่ว่าทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีที่บอกนั่นแหละทั้งคน
และ เจอ
make my day แล้วก็ ruin my day แม่น้ำตาตกทั้งสองเรื่องเลย เอาเป็นว่าพูดดีทำดีเข้าไว้พูดดีก็เป็นศรีแก่ปากอะนะถ้าพูดมากๆก็เดี๋ยวจะเจ็บคอเอ้าไม่ใช่อะไรที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้แปลว่าอีแม่ดีเลิศมาจากไหนนะ
แต่ นี่
จูๆนั่งอยู่ก็ตกตะกอนความคิดเรื่องนี้ได้ขอสอนลูกไว้ตอนนี้เลยแล้วกันเผื่อโตไปอีแม่ลืมแต่เผื่อตอนลูกโตเลย
อย่าว่า
ตอนนี้อีแม่ก็เริ่มหลงๆแล้วนิดนึง วันก่อนหามือถือต้องนานว่าหายไปไหนหาแทบจะรื้อบ้าน
ช่วยกัน
สุดท้ายให้ป๊าป๊าโทรเข้าเอ้ย
เธอ
ฉันได้ยินเสียงมือถือดังออกมาจากในตู้เย็นแล้วมันเข้าไปอยู่ในตู้เย็นได้ไงวะไหวมาอีแม่หลงแล้วนึงเอาดีๆบางทีแม่ก็กลัวความอ้องของตัวเองเหมือนกันนะมีอะไรก็ให้โทษความนอนน้อยไว้ก่อน
เออ ไหว นี่ เนี่ย
นอนน้อยแต่นอนนะ แต่ถ้าวันไหนอีแม่พูดจาพากเสียงฟังดูไม่รู้เรื่องวนไปวนมาขออภัยล่วงหน้าเด้อขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมรับฟังขอตัวไปเอาลูกนอนแล้วก็พักผ่อนก่อนเด้อบ๊ายบาย
ขอบ ขอ